นี่คือศัตรูพืชที่มีมดเป็นบอดี้การ์ด เราจะมาดูว่าทำไมลงสวนทีไรเป็นต้องเรียบร้อยกันทุกสวน เพลี้ยหนึ่งตัวเนี่ยสามารถมีลูกอัตโนมัติแบบไม่ต้องมีคู่ และตั้งท้องทันทีที่ยังไม่ทันได้เกิด ทันทีที่เจ้าตัวแม่เนี่ยคลอดลูกออกมาก็จะมีหลานตามออกมาแค่ไม่กี่นาที เจ๋งไหมล่ะ เกิดมาเพื่อขยายพันธุ์โดยเฉพาะ และแถมมดดำก็จะรักยิ่งกว่าไข่ในหิน พอจะไปไหนมาไหนมดดำก็จะแบกไปด้วย ทันทีที่เพลี้ยเจาะใบไม้ก็จะดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยแบ่งให้กับมดดำอีกทีหนึ่ง สูบน้ำเลี้ยงจนใบหมดแล้วก็ย้ายที่ มดดำก็จะคาบเพลี้ยไปหาใบใหม่แล้วก็กินใบใหม่ต่อไปเรื่อยๆ มดดำจะคอยปกป้องแมลงชนิดอื่นๆไม่ให้เข้าใกล้เพลี้ยเด็ดขาด ตัวไหนหลงเข้ามามีได้หามเข้าไปชำแหละในรังมด แต่ไม่ต้องห่วงแมลงทุกชนิดมีศัตรูที่เป็นปรสิตตามธรรมชาติ นั่นก็คือแตนเบียนค่ะ แตนเบียนชอบเสียบไข่ลงในตัวของแมลงอื่นๆ เสียบหมดไม่สนใจใคร พอลูกแตนเบียนฟักออกมาก็จะกินอวัยวะทั้งหมดที่อยู่ในตัวของแมลง เพลี้ยแมลงที่โดนแตนเบียนเจาะก็จะซี้แหง่แก่ตายทุกตัว แตนเบียนเป็นปรสิตศัตรูตัวฉกาจของแมลงทุกชนิด อย่าได้มีใครเลี้ยงไหมเพราะผีเสื้อแมลงด้วงสวยงาม เจ้าแตนเบียนตัวนี้ฟาดเรียบหมดแบบไม่สนใจใคร